สวัสดีครับทุกคนวันนี้ จะได้ใช้ <laughs> คนงานใช้คนงานมาเปลี่ยนหลอดไฟให้ดู เปลี่ยนหลอดไฟมาเพราะมีสองหลอดอีกหลอดหนึ่งมันเสียไปก็เลยไปซื้อหลอดมาแต่ว่า คนงานเขาไม่ใช่ไกลที่ไหนหรอกนี่แหละเออนิสิตนี่แหละนิสิตวิศวะนี่แหละ <laughs> อ่ะ ดูยังไงลูก ดูดูเอาเดี๋ยวเดี๋ยวหลอดหลอดเอาหลอดมาโชว์หน่อยซิหลอดหลอดรุ่นไหนแบบไหนมันหลวมมันใส่ได้ไหมน่ะ มันใส่ได้ไหม
หมดละ
เออลองดูซิมัน ใส่ได้แต่ว่าไอตัวครอบมันจะพอดีกันหรือเปล่า
ได้ได้
ได้อะ
ลองแล้วอันนั้นกับที่อันใหญ่
ลองแล้วใช่ไหม อ่าปีนขึ้นไปอีกจะมีใครมาจับไหมเนี่ย ช้าๆหน่อย
ค่อยๆหมุนลูก
อ่าค่อยๆหมุนจะมีใครมาจับไหม จับบันไดอ่ะดีนะที่
เดี๋ยวยายลองเปิดดูก่อน
โอ้ย
ลองเปิดดูดิ
โอ้สว่างเลยหลอดนี้สว่างเลย
เอาทีนี้เอากระจกไปใส่เลย
เอากระจกเอาฝาครอบมัน เอาฝาครอบใส่เข้าไป
ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลย
เออให้หาใครมาจับไหม <laughs> ให้ยายมาจับ
จับจับว่ามันมันจะ ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งดิมัน
แน่ใจนะขึ้นอีกขั้นหนึ่งลูกต้องใช้สองมือ ต้องใช้สองมือ
ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเดี๋ยวยายเลื่อนให้อ่ะ
ขยับอีกอ๋อมันไม่ตรงกัน อ่ะขึ้นไป
อีกขั้นหนึ่งอีกขั้นหนึ่ง
อ้าว
มันจะถึงไหมน่ะ
<laughs> แค่นี้ยังหายใจ หายใจยาวเลยเหรอ
หมุนเลยหมุนตัวนั้นเข้ามาเออ
อ๋อ
เออเออ
มันมีสาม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 ล็อก ใส่ไปกี่ล็อกละ สามยัง นั่น อย่าลืมเอาไปเก็บด้วยบันไดเก็บไปเก็บด้วย ขอบคุณมากขอบคุณคนงานวันนี้ค่าจ้างค่าจ้างแพงมากเลย <laughs> ไม่ต้องเสียตังค์ด้วย ขอบคุณนะครับผมขอบคุณขอบคุณกำลังใจให้กับน้องภู